สนทนาก็ว่าอู้จ๋ามองเมืองเหนือในรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือครับปกติเฮาก็จะเจิญผู้ร่วมรายการมานั่งอู้จ๋ากันในห้องส่งแต่วันนี้นะครับเป็นเรื่องตีจัดขึ้นตีกรุงเทพนะครับแต่เฮาเองอยู่ต่างจังหวัดก็จะสามารถมีส่วนร่วมได้นะครับแล้วก็ผู้ร่วมรายการวันนี้ก็จะเป็นการโฟนอินและเปิ้นเป็นคนกรุงเทพเฮาก็จำเป็นได้เปลี่ยนจากกำเมือง
เจ้า เจ้า
เป็นภาษากลางนะครับเพื่อตีจะได้
อู้เป็นภาษากลาง
อู้จ๋ากันได้เข้าใจและก็ง่ายขึ้น
เจ้ายังงานกาชาดออนไลน์เองเนี่ยบางคนมองเขาต้องไปแอลกันก่อนแต่ปีนี้เป็นการปรับเปลี่ยนเดี๋ยวเขาจะได้อู้จากันนะเจ้าคุณผู้ชม ทางด้านของคุณจันประภาวิชิตชรชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอกนรินทร์คุณหทัยชนก
สวัสดีครับคุณจันประภาครับ
และผู้ฟังรายการด้วยค่ะ
ค่ะ ต้อนรับสู่อากาศเย็นๆนะคะ สัมผัสได้ไหมคะทางเชียงใหม่
อ๋อ ค่ะไปเชียงใหม่และนึกถึงเสมอค่ะ อากาศแบบนี้นะคะ ต้องไปเยือนเชียงใหม่ค่ะ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยให้ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะสำหรับรูปแบบที่ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยสำหรับการจัดงานกาชาดเพราะปกติก็จะจัดงาน แล้วเราก็สามารถที่จะไปเดินเที่ยวได้ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มีการจัดมาบนแพลตฟอร์มแบบออนไลน์ ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปตรงนี้ให้เราได้ทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณเอกนรินทร์และคุณหทัยชนกได้เกริ่นนำไว้แล้วนะคะ ว่าปีนี้ในส่วนการจัดงานกาชาดประจำปีที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะจัดขึ้นที่สวนลุมพินีนะคะแต่ปีนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด-19 เนี่ยนะคะสภากาชาดไทยโดยสำนักงานจัดหารายได้ก็พัฒนานะคะ รูปแบบการจัดงานนะคะ ที่เอากิจกรรมรื่นเริงเพื่อการกุศลนะคะ รวบรวมมาอยู่บนแพลตฟอร์มและให้ทุกท่านนะคะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยโอกาสที่จะเข้ามาเที่ยวงานกาชาดที่กรุงเทพเนี่ยค่อนข้างจะมีจำกัดนะคะ เพราะว่าต้องมีเรื่องของการเดินทาง แต่ปีนี้ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือนะคะ เชียงใหม่เชียงรายนะคะ หรือที่ไหนเนี่ยก็เข้ามาชมในแพลตฟอร์มนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สภากาชาดไทยนะคะ จัดทำขึ้นเพื่อรองรับนะคะในเรื่องของประชาชนที่คิดถึงงานกาชาดประจำปีนะคะ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีครั้งเดียวละค่ะที่สภากาชาดไทยจัดงานเพื่อมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชน แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนมาอยู่บนรูปแบบของออนไลน์เท่านั้นเองค่ะ คุณเอกรินทร์และคุณหทัยชนกค่ะ
ค่ะ ต้องถามก่อนว่าหนักใจไหมคะ อันนี้ต้องถามกันตรงๆว่าตอนแรกเราต้องมีการปรับเปลี่ยนจากปกติเนี่ยเราจัดกันมา 8 ปี 9 ปีหลายครั้งแล้วเนี่ย แล้วพอมันต้องมาปรับเป็นออนไลน์ทันทีเนี่ยทีมงานหรือว่าทีมผู้บริหารเองหนักใจไหมคะในครั้งแรกที่จะปรับเป็นออนไลน์อะค่ะ
ต้องไม่ใช่หนักใจอย่างเดียว มีความท้าทาย
ท้าทาย
ครับ
เยอะมาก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 นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะเอากิจกรรมที่เป็น กิจกรรมเพื่อการกุศลและเป็นกิจกรรมเพื่อมอบความสุขและเป็นกิจกรรมรื่นเริงเนี่ยนะคะทุกๆท่านเนี่ยมางานกาชาดก็อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนะคะไม่ว่าจะมาสอยดาวมาเสี่ยงโชคชิงรางวัลมาทานอาหารอร่อยมาช้อปปิ้งสินค้าราคาถูกหรือแม้แต่มาถ่ายภาพนะคะสวยๆนะคะเพื่อบอกต่อเพื่อนๆว่าได้มาถึงงานกาชาดแล้วนะคะ ความท้าทายก็คือเราจะเอากิจกรรมที่พูดถึงเหล่านี้ไปอยู่บนแพลตฟอร์มนะคะเป็นความท้าทายค่อนข้างมากนะคะแล้วใช้
ครับ
ค่ะ
เวลาในการเตรียมการค่อนข้างหลายเดือนมากนะคะกว่าจะออกมาเป็นหน้าตาถ้าเข้าไปดูในแพลตฟอร์มก็จะเห็นได้ว่ายังมีอะไรอีกเยอะที่ยังต้องบอกว่า สภากาชาดไทยโดยสำนักงานจัดหารายได้ เห็นแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยก็ยังอยากได้มากกว่านี้อีกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่า อย่างน้อยปีนี้ได้ให้ท่านทุกคิดถึงแล้วเนี่ยถ้าปีหน้าสถานการณ์อาจจะ ดีขึ้นนะคะงานกาชาดจะกลับมาแล้วก็อาจจะอยู่บนแบบออนไลน์หรือผสมผสานค่ะค่ะ
ครับครับท่านรองครับแบบนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ภาคเหนือแล้วสนใจจะเข้าไปเที่ยวกาชาดแบบออนไลน์สามารถเข้าได้ในช่องทางไหนยังไงครับท่านรอง
ค่ะก็ตอนนี้ถ้าพิมพ์เข้าไปว่างานกาชาดออนไลน์เนี่ยก็ใน Google เนี่ยจะขึ้นมาเลยนะคะก็คืองานชาติ
ครับ
.com นะคะหลายๆท่านก็จะมีคำถามมาว่าเข้าไปเนี่ยค่อนข้างยากกว่าจะเข้าถึงระบบเนี่ยอยากเข้ามาช่วยอยากเข้ามาชมแต่ค่อนข้างยากเหลือเกินอะไร ขออนุญาตเรียนว่าจริงๆแล้วในการพัฒนาในปีนี้นะคะก็อาจจะมีข้อจำกัดที่ขอจะอนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์นะคะ การเข้าระบบนะคะก็จะมีแค่3ช่องทางนะคะก็คือการเข้าด้วย Facebook นะคะฉันเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมี Facebook นะคะที่ใช้ในการสื่อสารนะคะล็อกอินด้วย Facebook แล้วเนี่ยถ้าจำรหัสผ่านได้เนี่ยก็ใส่รหัสผ่านก็เข้ามาในระบบได้เลยอันนี้จะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าล็อกอินด้วย Facebook แล้ว จำรหัสผ่านไม่ได้มีอีเมลนะคะก็ไปเปลี่ยนเป็นวิธีการล็อกอินด้วยอีเมลนะคะแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะอันนี้ก็เข้าได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ขั้นตอนที่อาจจะยุ่งยากเล็กน้อยก็คือไม่มีทั้งสองอย่างก็คือทั้ง Facebook นะคะทั้งอีเมลนะคะก็ไปสมัครสมาชิกใหม่นะคะเนื่องจากว่าระบบเป็นการพัฒนานะคะมีความเชื่อมโยงในเรื่องของการจำหน่ายสินค้านะคะจึงจำเป็นที่จะต้องมีการล็อกอินเข้าระบบแล้วก็มีการ
อืม
ยืนยันนะคะตามนโยบายในเรื่องของ นโยบายส่วนบุคคลนะคะจึงต้องให้ทุกท่านเนี่ยล็อกอินเข้ามานะอาจจะมีความยุ่งยากนิดนึงแต่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยรับรองได้ว่าเหนือกว่าจินตนาการนะคะไม่เคยเห็นงานกาชาดที่มาอยู่ในแพลตฟอร์มแบบนี้นะคะเพราะว่าหลายๆเสียงที่สะท้อนมาก็มาบอกว่าเข้าไปเห็นในแพลตฟอร์มแล้วนึกไม่ถึงเลยว่างานกาชาดจะมาอยู่บนแพลตฟอร์มอย่างนี้ได้ค่ะก็อยากจะเชิญชวน
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณจันประภาครับปกติถ้าเราไปเที่ยวงานกาชาดด้วยตัวเราเองร้านค้าจะมารวมกันอยู่เยอะมากคือบางคนบอกว่าเดินไม่ทั่ว ชมร้านแต่ละร้านเนี่ยไม่ทั่วจริงๆแต่ครั้งนี้พอมาอยู่แบบออนไลน์เราสามารถเห็นผลิตภัณฑ์เห็นสินค้าค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็เลือกได้ตามใจชอบร้านค้าต่างๆที่เรารวบรวมมาพอจะบอกหน่อยได้ไหมคะมาจากที่ไหนเป็นร้านอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในงานกาชาดที่จัดขึ้นในแต่ละปีนะคะโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยจัดที่สวนลุมพินีนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเข้าไปในแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าเราได้จำลองเนี่ยพื้นที่ของสวนลุมพินีมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประตูด้านหน้าเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยก็จะได้เห็นพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่6นะคะก็จะเหมือนว่าเข้าประตูสวนลุมและเดินเข้าไปนะคะนั้นหน่วย
ครับ
ค่ะ
งานที่เคยมาร่วมออกร้านที่ส่วนกลางนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านพระราชทานจากร้านโครงการส่วนพระองค์นะคะมี9ร้านด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีหน่วยงานของส่วนราชการนะคะภาคเอกชนนะคะร้านค้าต่างๆเนี่ยปีนี้มารวมทั้งสิ้นนะคะ250 ล้านนะคะ
โอ้ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลอด11 วันนะคะฉันเชื่อว่าจะมีเวลานะคะเข้าไปเนี่ยว่างตอนไหนก็เข้าไปดูนะคะวันนี้ดูสินค้านะคะ บางร้านเนี่ยมีมากเป็นพันไอเทมนะคะใ
ครับ
ค่ะ
ช้เวลาเหลือเกินนะคะแล้วก็ชอบสิ่งไหนเนี่ยก็จดไว้ก่อนจำไว้ก่อนนะคะแล้วก็มีเวลาที่จะสั่งซื้อนะคะก็มาเลือกซื้อแต่ละร้านแต่ละร้านได้นั้นต้องบอกว่า มีเวลาอีก2วันนะคะคือวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะคือวันสุดท้ายของการจัดงานฉันเชื่อว่าเข้าไปดูตอนนี้เนี่ยก็ยัง มีเวลาอยู่นะคะเพื่อจะไปเลือกซื้อของนะคะโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่นะคะอยากมองหาของขวัญปีใหม่นะคะไปจับสลากนะคะ
ครับ
กับเพื่อนฝูงนะคะเชื่อว่าแพลตฟอร์มนี้น่าจะช่วยให้ท่านตัดสินใจในเรื่องของการเลือกของขวัญปีใหม่ได้ด้วยค่ะ
ครับคุณจันประภาครับนอกจากที่เราจะสามารถช็อปสินค้าออนไลน์แล้วปกติถ้าหากว่าพูดถึงกาชาดนึกถึงเรื่องของการทำบุญถ้าเอกหรือว่าคุณผู้ชมทางภาคเหนืออยากจะทำบุญกับกาชาดสามารถทำบุญผ่านทางแพลตฟอร์มตรงนี้ได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะเพราะว่าเมื่อเข้ามาในแพลตฟอร์มนะคะอย่างที่เรียนนะคะว่าถ้าเข้าไปดูเยี่ยมร้านแล้วเนี่ยและอยากจะช่วยสภากาชาดอย่างต้องเรียนประชาสัมพันธ์ว่าแพลตฟอร์มนี้เกิดจากความตั้งใจนะคะว่า ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยสภากาชาดไทยมีภารกิจในการดูแลสุขภาพนะคะสุขอนามัยพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางสภากาชาดไทยนะคะเป็นภารกิจนะคะที่ห่วงใยอยู่แล้วการที่พัฒนาเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมานะคะมีความยากนะคะแต่ว่า ในแพลตฟอร์มนี้จะ มีความตั้งใจและมีความห่วงใยอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมหรือผู้ฟังรายการนะคะที่อยู่ทางภาคเหนืออยากจะช่วยสภากาชาดไทยนะคะเข้าไปเนี่ยเห็น น้องกล่องบุญนะคะเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักเนี่ยถือกล่องรับบริจาคอยู่นะคะน้องเขา
ค่ะ
กำลังเชิญชวนทุกท่านให้บริจาคนะคะหยอดกล่องรับบริจาคที่น้องเขาถืออยู่เนี่ยค่ะก็คลิกเข้าไปแล้วก็ เลือกนะคะจะบริจาคยอดจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะคะตามแต่ศรัทธานะคะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่บริจาคช่วยเหลือสภากาชาดไทยได้แล้วและที่สำคัญก็คือเป็นช่วงปลายปีเชื่อว่าหลายๆท่านมีความประสงค์อยากจะบริจาคแล้วก็สามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีได้อันนี้ก็จะเป็น
อืม
ช่องทางที่สะดวกนะคะเพราะว่าบริจาคแล้ว
ครับ
ข้อมูลก็จะถูกส่งไปที่ e-donation ของสรรพากรท่านก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆอีกค่ะก็สามารถที่จะบริจาคให้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากจะเข้าไปดูสินค้าต่างๆแล้วเห็นบอกว่าถ้าใครเข้าไปในส่วนของออนไลน์จะเห็นกิจกรรมจะมีทางด้านของเจ้าหน้าที่มีพิธีกรมีดารานักแสดงอะไรต่างๆมาร่วมในกิจกรรมเยอะเลยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ค่ะด้วยความที่แพลตฟอร์มนี้เราออกแบบ
ค่ะ
หน้าร้านนะคะต้องบอกว่าใช้คำว่าหน้าร้านเหมือนที่สวนลุมพินีนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเหนือมากมากกว่าเพราะว่าบางร้านเนี่ยในสวนลุมพินีอาจจะจัดสร้างไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
นั้นถ้าพูดถึงในส่วนของที่เป็นกิจกรรมเนี่ยปกติแล้ว ที่เวทีกลางนะคะสวนลุมพินีเราก็จะจัดให้มีการแสดงของศิลปินนักร้องนักแสดงนะคะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะที่
ค่ะ
อยากจะอนุรักษ์กันไว้เนี่ยนะคะมาจัดแสดงอยู่ที่เวทีนั้นถ้ามองหาแล้วก็อยากชมการแสดงเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องไปมองหาเวทีกิจกรรมนะคะก็จะเป็นรูปของการมีเวทีนะคะมีคนเป็นไอคอนนะคะของคนร้องเพลงหรือมีเป็นแสงไฟนะคะส่องอยู่เนี่ยเป็น
ค่ะ
เวทีที่จะคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอนะคะ การแสดงนะคะที่วันนี้ก็จะมีศิลปินจากไมค์ทองคำนะคะมี
ค่ะ
ศิลปินจากเพลงเอกนะคะมาร้องเพลงเพราะๆนะคะให้กับพี่น้องประชาชนได้รับฟังแล้วก็การแสดงของศิลปะวัฒนธรรมก็ยังมีนะคะอีก2วันเนี่ยลองคลิกเข้าไปดูค่ะก็จะได้เห็นว่า
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะรับชมนะคะการแสดงจากศิลปินที่ชื่นชอบหรือแม้แต่ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่ท่านคิดถึงได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
คือช่วงเวลาสามารถเข้าไปตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับสำหรับการเข้าไปตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ วันถ้าช่วงไลฟ์สดเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2นะคะบ่าย
ครับ
3 โมงเนี่ยจะมีในเรื่องของคุณหมอนะคะจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะมาพูดคุยในเรื่องของสุขภาพนะคะทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะรับฟังในเรื่องของการ
ค่ะ
ปัญหาสุขภาพนะคะในเรื่องของโรคต่างๆนะคะวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่เข้ามาชมได้ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปอันนี้เป็นสดนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีรายการอื่นๆต่อเนื่องมาแต่ว่าถ้าท่านดูไม่ทันนะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะวันอื่นๆก็จะไปเลือกชม
ค่ะ
เรื่องของการแพทย์นะคะตั้งแต่วันที่20เป็นต้นมาก็จะมีสาระความรู้เรื่องการแพทย์ให้ท่านไปเลือกชมย้อนหลังได้ด้วยค่ะก็จะเป็นสาระความรู้อีกหนึ่งรูปแบบค่ะ
ค่ะถึงแม้จะมาอยู่ในออนไลน์แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณจันประภาขาดูดวงออนไลน์ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเป็นเรื่องยากมากนะคะที่เรานักพยากรณ์เนี่ยที่ต้องบอกว่าเคยชินคุ้นชินดีกว่านะคะกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
การที่จะต้องมาพยากรณ์
นั่งแบบเห็นหน้า
ต่อหน้ากันนะจะต้องจับมือจับไม้พลิกปลายมือดูเส้นดูสายแล้วก็อาจจะต้องดูลัคนาราศีหรือแม้แต่ดูในเรื่องของไพ่ยิปซีก็ต้องจับกันนะคะเพราะนั้นก็จะเป็นความแปลกใหม่ที่ว่าเป็นการดูดวงศาสตร์เหล่านี้แบบออนไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนว่า ก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่นะคะที่นักพยากรณ์เองก็ดีหรือแม้แต่ผู้ชมที่อยากจะเช็คดวงชะตาในปีหน้านี้นะคะก็มีความสนุกสนานกันนะคะเพราะว่าเป็นการพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวแต่ใช้
ค่ะ
มีเส้นกั้นก็คือใช้ซูมนะคะเหมือนมีใช้ซูมมีใช้เครื่องมือสื่อสารเท่านั้นเองนะคะแต่ได้ที่ได้สังเกตมาแล้วก็ได้พยายามดูวิธีการที่คุณหมอดูให้คำแนะนำต้องบอกว่าหลายๆกระแสที่บอกมาว่ามาดูดวงที่งานกาชาดออนไลน์แล้วเนี่ย
ค่ะ
เหมือนเปิดมิติใหม่แล้วก็ได้เช็คดวงที่ปีหน้าเป็นอย่างไรด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เชิญชวนนะคะตอนนี้คุณหมอก็ยัง เปิดนะคะให้จองอยู่นะคะวันนี้ก็อีก 1วันแล้วก็มีพรุ่งนี้อีก1วันด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับสุดท้ายครับจะเรียนเชิญคุณจันประภานะครับได้เชิญชวนคุณผู้ชมทางภาคเหนือนะครับในการเข้าร่วมไปสนุกกันกับกาชาดออนไลน์ในครั้งนี้เรียนเชิญเลยครับ
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณคุณเอกรินทร์และคุณไทยชนกนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้ทางสภากาชาดไทยนะคะ โดยสำนักงานจัดหารายได้นะคะที่อยู่ในส่วนกลางนะคะได้ใช้พื้นที่ประชาสัมพันธ์การจัดงานกาชาดออนไลน์ให้กับพี่น้องนะคะชาวเหนือนะคะที่ คิดถึงงานกาชาดนะคะ
ค่ะ
เข้าใจว่างานกาชาดเนี่ยมีจัดในส่วนของภาคเหนือด้วยแต่ปีนี้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยนะคะดูแลห่วงใยสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะสภากาชาดไทยจึงนำความสุขนะคะรอยยิ้มนะคะและเสียงหัวเราะมาอยู่ในแพลตฟอร์มของงานกาชาดออนไลน์นะคะอยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวเหนือทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังรายการนะคะมาให้กำลังใจสภากาชาดไทยนะคะเราอยากได้กำลังใจนะคะจากทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะเรานำแพลตฟอร์มนี้มาใกล้ชิดท่านแล้วนะคะกำลังใจ
ค่ะ
จากท่านนะคะจะเป็นพลังที่ทำให้สภากาชาดไทยนะคะได้สืบสานเจตนารมณ์นะคะการส่งต่อความช่วยเหลือโดยมีท่านเป็นผู้ให้แล้วมีสภากาชาดไทยเป็นสื่อกลางนำไปส่งต่อให้กับผู้รับนะคะที่เป็นผู้ เปราะบางผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสที่ยัง
ครับ
รอยความช่วยเหลือจากทุกท่านอยู่นะคะแค่หนึ่งคลิกก็ให้กำลังใจสภากาชาดไทยแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณด้วยค่ะ คุณจันประภาวิชิตชรชัยค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยค่ะ